ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้าๆน้องทุกคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปดูแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผม พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมมาเริ่มทิ้งแรกเลยนะผม เป็น พระกิ่งปวเรศนะผมเนี่ยครับ เนื้อนวะโลหะลมดำนะผมเนี่ยออกวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพนะผม เนี่ยออกปี65นะผม เนี่ยเป็นกรรมการนะพี่นะในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ กิ่งปวเรศนะผมเนี่ยกรรมการเนื้อนวะลมดำนะผม เนี่ยพี่นะในใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ยกล่องเขาทำมาดีมากนะผม เนี่ยมีตะกรุดเงินแท้นะผมเนี่ยแคล้วคลาดนะผม เนี่ยเป็นกล่องพลาสติกอย่างดีนะผมเนี่ยครับ พี่นะในใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับ นี่ครับสวยๆนะผมนี่ครับรออย่างนี้นะผม นี่ครับฐานก็เป็น นี่ครับน่าจะเป็นทองฝาบาทนะผม นี่ครับเนื้อนวะโลหะลมดำนะผมเนี่ยตะกรุดเงินแคล้วคลาดนะผม เนี่ยพี่นะในใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ยอุดกิ่งใต้ฐานนะผม เนี่ย กิ่งดังนะผม เนี่ยครับ เนี่ยมีตะกรุดเงินนะผมเนี่ยครับ เนี่ยตะกรุดเงินแท้นะผมเนี่ยครับตะกรุดเงินแคล้วคลาดนะผมเนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดอย่างนี้นะผม เนี่ยออกประมาณปี65นะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับราคาจองก็เนี่ย699เลยนะผมเนี่ย ว วัดวเวนบวรนิเวศนะผมเนี่ยปี65นะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม เนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดอย่างนี้นะผม เนี่ย องค์นี้ก็แบ่งปันที่290 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยราคาจอง699เลยนะครับเนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม ครับพี่นั่งในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ย290 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น เนี่ยเหรียญหลวงพ่อพัดนะผมเนี่ยครับ เนี่ยบุญญากาโมนะครับแห่งวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะผม เนี่ยเป็นเนี่ยเหรียญลงยาที่สวยแล้วนะผมเนี่ยเนื้ออัมปาก้านะผมเนี่ยหน้าเหมือนหลวงพ่อมากนะผมเนี่ยหลังก็จะเป็นพญาหงส์นะผม เนี่ยออกปี64นะผม เนี่ยเป็นรุ่น ชัยชนะปลดหนี้นะผมเนี่ยครับ อันนี้ก็ เป็นเนื้ออัมปาก้าลงยาที่สวยนะครับเนี่ยหน้าเหมือนหลวงพ่อมากนะผม เนี่ยสวยมากนะผมเนี่ยแกะบล็อกได้คมชัดลึกมากนะผม เนี่ยหลวงพ่อพัดบุญญากาโมวัดห้วยด้วน เนี่ยอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะผม เนี่ยชัยชนะปลดหนี้นะผมเนี่ยครับ เหรียญสวยมากนะผมเนี่ยครับ อยู่ในซีนเดิมนะผมเนี่ยครับ ผมได้มาไม่มีกล่องนะผมเนี่ยครับ เนี่ยปี65 64นะผมเนี่ยครับ เนี่ยตอกออ่างอัมปาก้านะผมลงยานะผมเนี่ยโค้ดเลข2หลักนะผมเนี่ย45นะผม เนี่ยรวมกันเป็น9เลยนะผมเนี่ยครับ หลังก็เป็นพญาหงส์อย่างนี้นะผมเนี่ยล้อมรอบด้วยยันนะครับที่นั่งในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยหลวงพ่อ ท่านนี้กันท่านหลวงปู่ท่านก็เพิ่งได้มรณภาพไปนะผม เนี่ยท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ผู้สืบทอดพุทธาคมมาจากหลวงพ่อเทศนะผมเนี่ยวัดสะทะเลนะผม เนี่ย แล้วก็เป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อเดิมนะผมเนี่ยวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัตินะผมเนี่ยได้สืบทอดร่ำเรียนวิชามานะผม เนี่ยเนื้อปากกาลงยาที่สวยนะครับเนี่ยหน้าเหมือนหลวงพ่อมากนะครับเหรียญนี้ก็แบ่งปันที่190 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะครับเนี่ยถ้าเลี่ยมจะสวยนะผม เนี่ยลงยาคุยพื้นนะครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย190 บาทพร้อมส่งครับ เนี่ยรุ่นชัยชนะปลดหนี้นะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อ เตารีดนะผมเจริญลาภนะผมเนี่ยครับ รุ่นเจริญลาภของหลวงปู่อุดมทรัพย์นะผมเนี่ยวัดเวฬุวัน นี่ครับ จังหวัดศรีสะเกษนะผม เนี่ยครับ ศิษย์เอกหลวงปู่หมุนนะผมวัดบ้านจานนะผมเนี่ยจังหวัดศรีสะเกษนะผม เนี่ยเป็นหล่อเตารีดหน้าหนาอย่างนี้เลยนะผมเนี่ยครับ พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับหลวงปู่อุดมทรัพย์นี่ท่านก็เก่งนะผมสายลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะนะผม เนี่ยเป็นหล่อเตารีดนั่งอย่างนี้นะผม เนี่ยหลังก็เป็นยันนะผมนี่ครับ เนี่ย60 ปีนะผมเนี่ยต่อโค้ดหมายเลข211นะผมเนี่ย ครับต่อโค้ดตรงนี้นะผมเนี่ยครับ สะท้อนไฟหน่อยนะครับเนี่ยครับ อุดมทรัพย์นะผมเนี่ยครับจังหวัดศรีสะเกษนะผมเนี่ยครับ เป็นหล่อเตารีดคล้ายเนื้อมหาชนวนเลยนะผมเนี่ย ผมไม่แน่ใจเนื้อนะครับแต่เนื้อสวยมากนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นหล่อโบราณนะผมเนี่ยครับ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่190 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ยปี62นะครับเนี่ยเตารีดเจริญลาภหลวงปู่อุดมทรัพย์นะผมเนี่ยวัดเวฬุวันนะครับ ศิษย์เอกหลวงปู่หมุนนะครับ เนี่ย190 บาทพร้อมส่งครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับ เป็นเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณนะผมเนี่ยครับ จตุมหาราชิกานะผมเนี่ยครับรุ่นมหาราชชนะมารนะผมเนี่ยครับของหลวงปู่จันทร์นะผมเนี่ยโชติโกแห่งวัดน้ำแป้งวรารามนะผมเนี่ยจังหวัดพะเยานะผม นี่ครับหลวงปู่จันทร์นี่ออกปี63นะผมนี่ครับหลวงปู่จันทร์นี่ท่านก็เก่งนะผมเนี่ยเป็นเหรียญพุทธศิลป์นะครับสวยมากนะผมเนี่ยครับ ขายออกทองแดงผิวลุ้งนะผม นี่ครับพี่นะคนนี้ใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยหลวงปู่จันทร์นี่ท่านก็เก่งนะครับสายลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะนะผมนี่ครับ ท่านก็เป็น ได้ร่ำเรียนวิชามาจากหลวงปู่ล่าตาทิพย์นะผมเนี่ยวัดป่าตึงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เกจิ ที่โด่งดังอย่างชาว ล้านนานะผมเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่อีกองค์นึงนะผมเนี่ยหลวงปู่ล่าตาทิพย์นะครับที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยในหลวงรัชกาลที่9ยังไปกราบเลยนะผมเนี่ยหลวงปู่ล่าตาทิพย์นะผม เนี่ยเหรียญที่สวยนะครับเป็นเหรียญพุทธศิลป์นะผมเนี่ยครับ แกะบล็อกได้สวยมากนะผมเนี่ยสะท้อนไฟนะครับ เนี่ย เป็นท้าวเวสสุวรรณนั่งอย่างนี้นะผมเนี่ยครับ เนี่ยเหรียญพุทธศิลป์นะผมเนี่ยด้านหลังก็เป็น เนี่ยเป็นกระบองไขว้อย่างนี้นะผมเนี่ยครับ เนี่ย พระควโตนะผมเนี่ยหลวงปู่จันทร์โชติโกนะครับแห่งวัดน้ำแป้งวนารามนะผม เนี่ยจังหวัดพะเยานะผม เนี่ยต่อโค้ดเนี่ยผมรันหมายเลขนะผมเลขเรียงด้วยนะผมเนี่ย7899นะผม เนี่ยครับ เนี่ยสวยๆเลยนะผมพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม เหรียญนี้ก็แบ่งปันที่250 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยรุ่นเนี่ยมหาราชชนะมารนะผม ครับ290 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่นะคนนี้สนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบคนไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับผม